ค่ะมาตอนนี้นะคะเรามาเปลี่ยนอารมณ์ค่ะไปดูค่ายเพลงใสๆนะคะอย่างคามิกาเซ่เราก็ทราบกันว่าค่ายนี้นี่นะก็จะผลิตนักร้องมาวัยใสน่ารัก
ครับ ชอบจริง
แต่งตัววิบว่าวิบว่าแหม
ก็ดีนะมีใครบ้างมีเฟย์ฟางแก้วใช่ไหม
เออ ใช่แล้วก็มีอ่าเกอรี่เบอรี่
เออเยอะมาก
เยอะแยะมีแบบหวายเหวยอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ซึ่งค่ายนี้เนี่ยตอนนี้ก็ปิดไปแล้วนะคะแต่ว่าเฟย์ฟางแก้วค่ะเขาก็ออกมาบอกว่าถึงแม้ไม่มีเอ่อเอาใหม่ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดแต่หมายถึงว่ามีศิลปินหลายคนเนี่ยออกไปจากค่ายนี้เยอะแล้วนะแต่ว่าเฟย์ฟางแก้วเขาก็ยังยืนยันว่ายังไงเขาก็ยังมีเพลงให้ฟังต่อไปค่ะ
ค่ายนี้ ครับ ครับผม
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเจ็ดปีก่อนนะคะกับค่ายเพลงวัยรุ่นอย่างคามิกาเซ่ค่ะก็คงจะจำหน้าศิลปินรุ่นแรกๆได้เป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเฟย์ฟางแก้วขนมจีนหวายในโกจ้ำและอีกมากมายแต่ก็จะมีหลายกลุ่มศิลปินค่ะที่ต้องโบกมือลาวงการเพลงกันไปไม่ว่าจะเป็นบอยแบนด์ชื่อดังนะคะอย่างเคลติกมิล่ารวมไปถึงดูโอในตำนานอย่างโฟร์มดก็ขอยุติการทำเพลงไปเมื่อเร็วๆนี้ ไม่ว่าใครจะหยุดทำผลงานเพลงค่ะแต่สำหรับสาวเฟย์นะคะจากเฟย์ฟางแก้วก็เอ่ยปากค่ะว่าตอนนี้มีปัญหาก็ยังจะมีผลงานให้แฟนๆเนี่ยติดตามกันได้ต่อไป
ก็ไม่พอ
ความจริงอย่างที่บอกใช่ไหมคะเวลามันผ่านไปนานบางทีคนเราโตขึ้นเนี่ยความชอบมันก็เปลี่ยนไปหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของสภาวะแวดล้อมหลายๆอย่างที่ทำให้แบบไม่ไม่สะดวกกับการทำงานตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่อย่างเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารักด้วยแล้วก็ด้วยความที่อยู่กันสามคนเฟย์ฟางแก้วเรา happy ดีการทำงานมันก็เหมือนเป็นการผ่อนคลายแล้วเราก็สามารถทั้งทำงานแล้วเราเรียนแล้วเราสามารถคือเรารู้สึกว่าเราโอเคกับตรงนี้เราแบ่งเวลาทุกอย่างได้อะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างพี่โฟโมเนี่ยคือด้วยความที่เขาอยู่ในวงการนานใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะแยกกันเฟเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแค่เลิกเป็นนักร้องแต่ว่าก็ยังมีงานในวงการที่ยังได้เห็นกันอยู่ก็รู้ว่าพอถึงอายุช่วงหนึ่งใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องของการตัดสินใจหลายๆอย่างณช่วงนั้นเนี่ยงานทุกอย่างมันยังโอเคมันยัง happy มีแฟนคลับที่น่ารักสนับสนุนพวกเราอยู่เราก็พร้อมที่จะทำงานตรงนี้ต่อไปค่ะ
นะครับส่วนผลงานใหม่นั้นนะครับแฟนๆของเฟย์ฟางแก้วก็เตรียมเพลงกันได้เลยนะครับเพราะว่าเฟย์เนี่ยบอกว่าตอนนี้ fitting ไปแล้วด้วยแล้วก็อีกไม่นานเกินรอแฟนๆเนี่ยจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ย
ศิลปินค่ายคามิกาเซ่เขาจะเป็นเด็กๆไม่ใช่เกอรี่เบอรี่เกอรี่เบอรี่ที่เขาอยู่
อ่า
อาร์ เอส ใหญ่
อ่านะครับอ่ะแต่ว่าความจริงเนี่ยผมก็ติดตามผลงานเพลงของพวกเขาอยู่เยอะเลยนะอยากจะ
แน่นอนพวกหนุ่มๆเขาชอบอยู่แล้วใช่ป่ะดูแบบน่ารักสดใสบองแบวอย่างนี้